เมื่อก่อนล่อนชลายเจ้ามาได้ยังวัน เมื่อวันนี้ตมาสมตะวันมิดดวง เจ้าคงไปปะของดีอยู่ที่ใดแดนดง เจ้าจึงได้หลงอยู่ในเขตเขาหลวง ให้แสงเดือนมันส่องใสทรงเจ้าล่วงมาป่านนี้ จงไปนั่งเสอหน้าเสนอนวลทำจริตกระบิดกระบวนสะบี้สะบัดนั่งเท้าแขนแอนหยัดแล้วก็เยี่ยมหน้า เจรจาจ้าจ๋าเทวดาคนทันเทพารักษ์ให้เชิญชมซะจนหนำใจลืมพระเวสสันดรคนแก่สมดสิ้น โอ้โห เท่านั้นเอง มัตสีกำลังร้องไห้ แต่ถูกพระเวสสันดรหาว่าไปแอบ มีกิ๊ก แอบมีไปคบชู้สู่ชายเทวดาคนทันเทพารักษ์ โอ้โห น้ำตาที่ไหลพรากหยุดปึ๊กทันที พอหยุดปึ๊กชี้หน้าเลย ชมมัตสีแม่สีสมรนาได้ฟังสุนทรพระองค์ท่านละจึงทูลสนองนาถึงสอง กุมารนาวนางตื่นตาละอยู่นาในตัวโอทูลนากระหม่อมของมัตสี ถึงยามนี้มีแต่ผัวจะทุกข์จะยากเมียไม่เคยกลัวจะอยู่นากับผัวเพียงลำพังผัวไปไหนเมียจะตามไปด้วยยามเจ็บป่วยจะได้ช่วยกันบ้างหายุกหายา มาประทังคอยระวังโดยไม่ต้องระแวง เมื่อเช้าเมืองมาเข้าขับไล่จะอยู่อย่างไร เมื่อไร ตำแหน่ง อยู่อย่างไรเมื่อไร ตำแหน่งถูกคนการแกล้งเป็นอาจิน สมเด็จพญานางมัทรี ตัดพ้อต่อว่าพระเวสสันดรด้วยความขิวโกรธชุ่นฉุนเฉียวอย่างสุดชีวิต เขาบอกว่านาง ไร้สติ ขาดสัมปชัญญะความนึกคิด นางน้ำตาไหลพราก หัวใจ เสด็จพี่ หม่อมฉันรักเสด็จพี่ เหมือนกับฟ้าซื่อสัตย์ต่อปัตตภี หม่อมเวสหม่อมฉันรักเสด็จพี่เวสสันดร เหมือนแก้วตา รักชาลีกันหาเหมือนดวงใจ เมื่อกล้าวกระหม่อมฉันไม่มีดวงตา ลูกหายลูกหายไปแล้ว แล้วหม่อมฉันจะมีดวงใจเอาไว้คอยใครอีก แล้วนางก็วิ่งเหมือนคนบ้าไร้สตางค์ไร้ สติสัมปชัญญะ ตะโกนเรียกกัณหาชาลีลูกแม่อยู่ไหนแม่กลับมาแล้วกัณหาชาลีลูกเอ้ยแม่กลับมาแล้วนะลูก เรียกแล้วเรียกเราเรียกแล้วเรียกเราทำอย่างไรก็ไม่เจอ จนถึงเที่ยงคืนกว่าๆนางเห็นใบไม้ปลิวสวัยก็นึกว่าคันหาชาลีเล่นซ่อนแอบอยู่ ไปเปิดใบไม้ดูเอาตายละไม่มีคันหาชาลีใบไม้ที่มันปลิวสวัยเพราะกระแสแสกระแสของลมมันพัดผ่าน ใบไม้จึงปลิวไปตาม สภาวะของลมที่พัดผ่านนั่นเอง